สวัสดีครับอ่าวันนี้มีสาระมาฝากนะ จริงๆก็ไม่อยากจะเล่นโลกโซเชียลเท่าไหร่อยากพักผ่อนแต่ มันมีประเด็นสำคัญนะวันนี้คุยกับพี่ชายนะครับพี่ชายที่เขา เขาติดทั้งครอบครัวนะก็เป็นพี่น้องกันนี่แหละเป็นทางด้านลุงป้านะครับเป็นพี่ อ่าก็ติดทั้งลูกอายุหกขวบก็ติด อาการจะเหมือนกันกับผมนะฮะคือจะมีสัญญาณบอกล่วงหน้า ก็คือมีอาการปวดบั้นเอวปวดตามข้อปวดตามแขนขานะครับ นะ อาการแรกเลยแต่ไม่มีไข้ไม่มีไอไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับจะมีแบบนี้นะ แล้วทีนี้ นะแล้วทีนี้ แล้วทีนี้ไม่ใช่ว่าไม่ตรวจนะครับคือผมตรวจทุกอาทิตย์นะครับ พี่ชายผมก็ตรวจทุกอาทิตย์เพราะเขาค้าขายนะครับ ไม่เจอนะครับพี่น้องครับอยากจะบอกว่าเจ็ดวันสิบวันบอกอะไรไม่ได้นะครับ นะอย่าประมาทดีที่สุดคือจะเป็นไม่เป็นก็ไม่ก็แล้วแต่แต่ท่านต้อง สวมแมสตลอดเวลาแล้วก็อย่าไปกินอะไรร่วมกันถ้าใครไม่อยากเป็นนะแต่ถ้าใครคิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา ก็เป็นแล้วก็ไม่เป็นไรก็ก็เป็นเถอะนะครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ว่าแต่ผมเนี่ยเป็นแล้วเป็นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมันทรมานอีกอย่างเนี่ยผมกักตัวนานนานกว่าคนอื่นเขาเพราะอะไรเพราะมาเจอกรณีแม่กรณีแม่เนี่ย ก็แม่หายแล้วสิบวันแต่ผมเป็นต่ออะไรเงี้ยมันจะจะบอกว่า ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เจ็ดวันคงจะบอกว่ากูปลอดภัยแล้ว นะตรวจอีกครั้งหนึ่งเจ็ดวันกูปลอดภัยแล้วกูสบายใจกูไปใช้ชีวิตสังคมได้ แต่อยากจะบอกว่าผมเจอวันที่สิบนะครับอาการไม่มีอะไรเลยนะครับแค่ปวดเอวนะฮะ ปวดเอวเนี่ยผมรู้ว่าผมอาจจะ อาจจะมีผมออกกำลังกายไงวิดพื้นกิ้งลูกกิ้งไงมันอาจจะเป็นปวดได้ผมก็ไม่คิดอะไรผมคิดว่าผมผมจะรอดนะ นะดังนั้นแล้วมันบอกไม่ได้เลยนะครับดังนั้นแล้วสิบสี่วันอัพจะดีที่สุด นะครับเพราะว่า มันบอกยากจริงนะครับตรวจยังไงมันก็ยังหลบอยู่นะครับวันนี้สาระมาฝากนะตื่นเช้ามาก็ไม่ทำอะไรครับขี้เกียจทำอะไรเลย หมดแรงที่จะทำเพราะว่า <laughs> มันกักตัวนานเกินแล้วก็มาต้องมารักษาตัวเองต่ออีกแหมมันอะไรกับชีวิตผมก็ไม่รู้นะ เออแบบโอ้โหแบบแย่มาก <laughs> เอออันนี้มาเล่าอาการให้ฟังตอนเช้าวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับทรงตัวนะครับก็ปกติดีนะครับแต่ก็ ก็ นั่งกินน้ำร้อนอยู่กินเกลือชมพูทุกวันนั่นแหละเพื่อให้เลือดเป็นด่างเป็นอะไรแต่ก็มันเอาไม่อยู่แล้วครับความเป็นด่างอะไรของผมก็เอาไม่อยู่ตั้งแต่ติดก็ติดนะครับเพราะว่าผมสัมผัสเชื้อเชื้อโดยตรงนะครับจากคุณแม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ผมทำใจแล้วล่ะยังไงมันก็หนีไม่รอดนะครับเออ นะอันนี้เลยมาเล่าให้ฟังผ่าน ทางพี่น้องทาง YouTube ก็แล้วกันนะครับก็สวัสดีทักทายนะครับก็ มาเล่าให้ฟังว่าอาการมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้มาก่อนถ้าใครเป็น มีอาการปวดหลังปวดตามข้อต่างๆให้สันนิษฐานได้เลยนะครับว่าท่านติดโควิด ถึงแม้จะตรวจยังไม่เจอก็ตามนะครับนะอันนี้ฝากไว้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมครูจะให้ฟรีสไตล์ก็เอ่ยคำว่าสวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกัน ในวันต่อๆไปในวันนี้ก็เป็นวันรักษาตัววันที่สองนะครับก็ คอก็อย่างนี้แหละยังไม่มีอะไรมากก็เจ็บนิดๆนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรโดยรวมก็โอเคแต่มันจะเพลียหน่อย จะเพลียแต่ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานพูดแล้วคอหอบแต่วันเนี้ย เมื่อวานรับตรวจเจอเชื้อวันแรกก็พูดไปก็เหมือนจะเหนื่อยแต่วันนี้รู้สึกว่าพูดได้ยาวขึ้นไม่ไม่มีอะไรนะครับอ่าเพราะว่ากินฟ้าทลายโจรไป ตามคุณหมอและพี่ๆในกลุ่มสุขภาพโทรมาให้คำแนะนำนะครับว่าให้กินฟ้าทลายโจรวันละเก้าเม็ดนะครับก็จะกินเช้าสามเที่ยงสามเย็นสาม อ่าเพื่อให้มันเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพเพราะจะมีสารอะไรนะฟาวอะไรได้หละสักอย่างนี่แหละให้มันได้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมนะครับผมก็นี่ผมก็ศึกษาอยู่ผมก็ ผมก็จะจดไว้ครับวันนี้ผมก็จะมีวิตามินซีอยู่แล้ววิตามินดีสามอยู่แล้วปกติที่กินนะครับ นอกนั้นผมไม่กินเพราะว่า ผมไม่ได้เจ็บคอผมไม่ได้ไอผมไม่มีเสมหะนะครับนะอ่ะ โอเคก็ยังโอเคอยู่นะครับนะก็ยัง สบายๆนะครับนะเดี๋ยวเปิดหน้าไว้เป็นที่ระลึกสักนิดหนึ่งวันที่เป็นโควิดแล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับอากาศวันนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ลมนะครับพายุเหมือนพายุเข้าเลยนะครับคลิปนี้จะไม่ตัดนะครับจะเอาออกอากาศไปเลยนะครับขี้เกียจตัดไม่มีเวลาเลยครับก็ เวลาจะคิดมากอย่างเดียวก็ไม่ได้คิดมากอะไรหรอกคิดถึงลูกคิดถึงเมีย อยู่คนละจังหวัดด้วยผมก็อยู่จังหวัดนึงเพราะดูแลแม่ลูกสาวก็อยู่จังหวัดนึงเมียก็ทำงานที่จังหวัดนึงแต่ตอนนี้เมียลาคลอดก็อยู่กับลูกนั่นแหละก็เลยคิดถึงหน่อย เพราะว่าตั้งใจจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าอยู่ยาวเหลือเกินผมอ่ะต้องรวมของแม่ด้วยก็ยี่สิบวันนั่นแหละถึงจะได้ออกไปสู่สังคมภายนอกนะครับแต่ผมก็คงจะทำให้มั่นใจก่อนเพิ่มเป็นผมผมเองเพิ่มจะเป็นเพิ่มสิบสี่วันนะครับเพราะว่าผมมีลูกน้อยก่อนจะไปหาได้ผมจะต้องเพิ่มก่อน แล้วก็ต้องตรวจก่อนไปอยู่แล้วแหละผม อย่างที่ท่านอ่านหลายคนอาจจะดูคลิปผม ผมตรวจก่อน เดินทางเสมอนะครับนะโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกัน